สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ทิพย์ก็มารีวิวอันนี้นะคะ ของใช้ที่ทิพย์ไปซื้อมา ก็ มาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง <coughs> นี่นะคะ900 กว่าบาท ซื้อหมอนหนึ่งใบ ซื้อหมอนหนึ่งใบ ได้หมอนหนึ่งใบแล้วก็อันนี้20 บาท อันนี้ร้าน20 บาทหมดเลย ก็ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็อันนี้ ไม้แขวนเสื้อ2 แพ็ค ที่ล้างห้องน้ำ20 บาทหมดนะคะอันนี้ขันน้ำ <laughs> ผ้าเช็ดเท้า2 ผืนผืนละ20 บาท กระมัง1 ใบ กระมัง20 บาท แล้วก็น้ำ1 ขวด น้ำอยู่นี่ น้ำ1 ขวด น้ำจากเรดโก้เนาะ ก็ปลอกหมอน1 อัน89 บาท ก็น้ำยาล้างห้องน้ำ1 อัน ยาสระผม1 ขวด กาแฟ ป๋องเล็ก1 กระป๋อง ของกระปุกครีมนวดผม ที่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะครีมนวดผม แล้วก็น้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าเซน1 ถุง ขนม1 ห่อ2 ห่อ ขนม2 ห่อ ไม่รู้เห็นเปล่า มองไม่เห็นสายตาไม่ดีแล้วก็อันนี้ กาน้ำร้อน เนี่ยค่ะกาน้ำร้อน กาน้ำร้อน1 อัน179กาต้มชานะคะหรือต้มกาแฟกินไม่มีละหมดแค่นี้ ก็ได้มาอ๋อ โต๊ะพับอีกตัวหนึ่งนะคะโต๊ะพับอยู่นู่น โต๊ะพับสำหรับเอามาตั้งทำนู่นทำนี่1 อัน99 บาทอันนี้ ได้แค่นี้แหละ900 กว่าบาทนะคะหมดเนี้ย <laughs> นอกนั้นก็ไม่ได้อะไรนะคะค่ารถ ไปกับ ก็60 บาท6-70 บาทเนาะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ยังไม่มีคลิปอาหารนะคะ